สวัสดีทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง art_woek นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสื้อเชิ้ต Club Collar ผ้า chambray ของ Wardrobe Ministry ตัวนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยคงจะรู้จักกับแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนี่ยผมต้องบอกว่า Wardrobe Ministry เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยก็ made in Thailand ข้อมูลเบื้องต้นของเสื้อเชิ้ตตัวนี้เนี่ยก็คือมันเป็นเสื้อเชิ้ตที่ทำมาจากผ้าแชมเบรย์นะครับ แล้วก็ปกเนี่ยเป็น club collar กว้างประมาณ สอง นิ้วกับ หนึ่ง กระเบียด สาบเสื้อเนี่ยเป็นสาบธรรมดานะครับ แล้วก็มีกระเป๋าอกเสื้อ มีการเก็บผ้าด้านบนของอกเสื้อเนี่ย เข้าไปเป็นบั้งแบบนี้สำหรับด้านหลังก็จะมีชิ้นโยกนะครับ แล้วก็ชิ้นล่าง แล้วก็มีจีบอยู่ด้านหลังตรงนี้ด้วย รวมถึงมี locker loop ที่เราพูดถึงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้นะฮะ ต่อมาคือสิ่งที่น่าสนใจของเสื้อเชิ้ตตัวนี้ สิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกนะฮะคือ club collar เนี่ยไม่ค่อยมีใครทำสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการที่มันเป็นเสื้อเชิ้ต club collar เนี่ยมันก็เลยยกระดับความน่าสนใจของมันขึ้นมามากทีเดียว ต่อมาคือเรื่องของฝีเย็บนะฮะ ฝีเย็บของเสื้อเชิ้ตตัวนี้เนี่ยถี่ได้มากเท่าๆกับแบรนด์ shirtmaker จากต่างประเทศเลยนะครับ ฝีเย็บที่ถี่เนี่ยหมายถึงว่าเสื้อมันจะมีความแข็งแรงที่บริเวณรอยต่อ รวมไปถึงมันสื่อถึงความใส่ใจแล้วก็การทุ่มเทเวลาในการทำชิ้นงานนั้นรวมถึงความละเอียดในการเลื่อนผ้านะฮะ เสื้อผ้าที่ใช้ฝีเย็บห่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถผลิตได้เร็วกว่า เพราะว่าการเย็บอันนึงเนี่ยมันจะเลื่อนไปแบบเร็วมากๆ สิ่งที่น่าสนใจอันต่อมาก็คือตัว collar stand ของเขานะครับ คือปกของเสื้อเชิ้ตเนี่ยมันจะมี สอง ชิ้นนะครับผมก็คือตัวปกด้านบนตรงนี้ แล้วก็ส่วนด้านล่างตรงเนี้ยที่จะทำให้ปกมันตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ก็เรียกว่า collar stand collar stand ของเขาเนี่ยมีความกว้างประมาณสามเซนติเมตรนะฮะ ซึ่งเป็นไซส์ที่ค่อนข้างมาตรฐาน ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ดีนะครับ เพราะว่าแบรนด์ส่วนใหญ่ที่เราเจอทุกวันนี้ครับ collar stand เนี่ยจะต่ำกว่าสามเซนติเมตร ซึ่งมันส่งผลไปถึงเวลาที่เราใส่แจ็คเก็ตทับขึ้นมาบนเสื้อเนี่ยครับ ปกของเสื้อเชิ้ตด้านในเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาเหนือปกของแจ็คเก็ตนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเสื้อเชิ้ตตัวไหนที่ collar stand มันค่อนข้างเตี้ยเนี่ยปกของเสื้อเชิ้ตมันก็จะจมเข้าไปในแจ็คเก็ต แล้วก็มันก็จะทำให้เราเหมือนกับเป็นคนคอสั้นนะครับ พอปกมันจมลงไปเนี่ย คอเสื้อแจ็คเก็ตมันสูงขึ้นมาใช่ไหมฮะ มันจะเหมือนกับเรามีแจ็คเก็ตขี่อยู่บนคอเราอะฮะ เพราะฉะนั้น collar stand ในระดับ สามถึงสี่ เซนติเมตรเนี่ยก็จะช่วยให้ปกของเชิ้ตมันโผล่พ้นแจ็คเก็ตขึ้นมาและทำให้เราดูดีขึ้นสำหรับปกเสื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนนะครับ มีความพลิ้วเป็นธรรมชาติ ภายในเนี่ยไม่ใช่ผ้ากาวนะครับ มีความอ่อนตัวค่อนข้างดีทีเดียว สิ่งที่น่าสนใจอันต่อมาก็คือบริเวณใต้ปกของเขาเนี่ยครับ ตรงปีกปกเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า collar stay นะครับ collar stay ของเขาเนี่ยจะเป็นแผ่นพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนตัวแล้วก็เป็นธรรมชาติ ซึ่งมันช่วยให้ปกของเสื้อเนี่ยมีความอยู่ทรงอยู่ตัว แล้วก็ไม่ ยับย่นบี้แบนไปซะก่อนนะฮะ สิ่งที่น่าสนใจอันต่อมาก็คือกระดุมของเสื้อเขาเนี่ยครับ เป็นกระดุมแบบ เอ็ม โอ พี ทั้งตัวเลยนะฮะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็บริเวณข้อมือ นะครับ แล้วก็ตรงสาบแขนเสื้อเนี่ยก็เป็น เอ็ม โอ พี เม็ดเล็กเหมือนกัน สำหรับกระดุม เอ็ม โอ พี คืออะไรเนี่ยผมเคยพูดถึงมันไปแล้วนะครับ ย้อนไปดูได้แต่ว่าสรุปสั้นๆตรงนี้สำหรับคนขี้เกียจย้อนกลับไปดูก็คือ มันเป็นกระดุมจากเปลือกหอยมุก ซึ่งมันจะมีสีเหลือบรุ้งๆแล้วก็มีความสวยงามมากกว่ากระดุมพลาสติกรวมถึงมีความแข็งแรงแล้วก็ทนความร้อนมากกว่าด้วย สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือรังดุมของเขาครับรังดุมของเขาเนี่ยจะเป็นรังดุมที่ถักไม่ใช่แค่รังดุมแบบ เย็บซิกแซกทั่วๆไปครับ แต่ว่ามันจะเกิดเป็นเส้นอยู่ด้านข้างๆของรังดุมด้วย ซึ่งมันทำให้รังดุมเนี่ยดูมีเส้นสายดูมีลวดลายที่ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ทำให้ตัวเสื้อเนี่ยมันดูมีความยกระดับขึ้นมา ดูมีความประณีตเพิ่มขึ้น ต่อมาจะเป็นเรื่องของ fitting นะครับ เสื้อเชิ้ตตัวนี้ไหล่จะกว้างประมาณ สิบเจ็ด แล้วก็อกกว้างประมาณ สี่สิบ ส่วนผมเนี่ยปกติจะใส่เสื้อเชิ้ตความกว้างไหล่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเจ็ดจุดห้า นี่แหละ รอบอกของผมเนี่ย จะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่รอบอกค่อนข้างเยอะนิดนึงเนี่ย ถ้าจะให้ไหล่พอดีเสื้อเชิ้ตตัวนี้ก็จะค่อนข้างมีความแน่นนิดนึง ความยาวเสื้อเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ ออกแบบมาเหมือนกับให้เราสอดชายเสื้อเข้าไปในกางเกง เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเอาเสื้อตัวนี้ไป ใส่แบบปล่อยชายเสื้อออกมาข้างนอกเนี่ยมันอาจจะยาวไปสักนิดนึงนะฮะ เสื้อเชิ้ตของ Wardrobe Ministry เนี่ยค่อนข้างที่จะมีช่องแขนที่สูงนะครับ แต่ว่าก็ไม่อึดอัดนะก็ใส่ได้แบบสบายๆ แล้วก็ ช่วยให้การขยับเขยื้อนร่างกายมีความเป็นอิสระไม่รั้งตึงกับบริเวณด้านข้างของเสื้อ ความกว้างของแขนเสื้อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่กว้างไม่แคบจนเกินไป ปลายแขนเสื้อจะมีกระดุมอยู่เม็ดเดียวนะครับ ไม่ได้เป็นกระดุมสองเม็ดแบบปรับเข้าปรับออกได้ เวลาที่เรากัดกระดุมเข้าไปเนี่ย ผมที่เป็นคนข้อมือเล็กนิดนึง ก็จะ สามารถที่จะใส่นาฬิกาแบบ dress watch เข้าไปหลบใต้คัฟของแขนเสื้อได้อยู่ แขนเสื้อของเขาเนี่ยก็จะมีจีบสองจีบนะครับที่ปลายแขนตรงนี้ ซึ่งทำให้ปลายแขนเนี่ยมันไม่แคบจนเกินไป แล้วก็ยังสามารถที่จะโลแขนเสื้อขึ้นมาได้ค่อนข้างง่าย ผ้าแชมเบรย์ของเขาเนี่ยก็ใส่ออกมาได้สบายๆนะครับ ไม่ร้อน ปกเสื้อของเขาเนี่ยสามารถซ่อนเข้าไปใต้ปกแจ็คเก็ตได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ เวลาที่เราใส่แจ็คเก็ตทับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับ Wardrobe Ministry นะฮะ ก็คือความยาวแขนของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีกับความยาวแขนของผม เพราะฉะนั้น เวลาที่ใส่เสื้อของ Wardrobe Ministry ครับผมจะไม่ค่อยมีปัญหากับการที่ปลายแขนเสื้อมันชอบหุบเข้าไปในแจ็คเก็ตแล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันเป็นเสื้อที่คุณภาพดีนะครับแล้วก็เวลาใส่ออกมาก็ดูดี ไม่ว่าจะเป็นการตัดเย็บหรือว่าจะเป็นวัสดุที่เขาใช้นะฮะยิ่งถ้าเกิดว่าไปดูราคาแล้วด้วยเนี่ยครับก็จะยิ่งรู้สึกว่าคุ้มมากๆ แล้วก็ช่วงนี้จริงๆเขาชอบลดราคาแบบจัดหนักตลอดเวลาเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะเลิกทำหรือเปล่านะก็ขอให้อย่าเพิ่งเลิกทำแล้วกัน แต่อย่างหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับใครที่สนใจนะครับคือผมไม่รู้ว่าทางแบรนด์เนี่ยยัง develop pattern ของแบรนด์อยู่เรื่อยๆ หรือเปล่า แต่ว่าไซส์เสื้อแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับแม้ว่าจะเป็นโมเดลเดียวกันแบบเนี้ยฮะอย่างตัวเนี้ยเป็นผ้าแชมเบรย์ตัวนี้เป็นผ้าออกซฟอร์ดแล้วก็ปก club collar เหมือนกันนะครับแต่ว่า sizing เนี่ยไม่เท่ากันเวลาดู size chart เนี่ยก็ต้องดูให้ดีๆนะฮะเสื้อตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาไซส์หนึ่งนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยไซส์ศูนย์แต่ว่าใส่พอดีทั้งคู่นะเพียงแต่ว่ามันจะต้องมีการ step down size กันเฉยๆวันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับใครที่สนใจก็ไปลองดูนะครับช่วงนี้เขาลดกระหน่ำจริงๆแต่ว่าก็นั่นแหละฮะหวังว่าเขาจะยังไม่เลิกทำนะครับใครที่ชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืมกด sub ช่อง art_woek เอาไว้ด้วยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ